แชร์ประสบการณ์เที่ยวคาร์นิวัลเมจิกครั้งแรก ธีมปาร์คไฟ แอล อี ดี ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
และได้บันทึกสถิติกินเนสบุ๊กไปถึง เก้า อย่างด้วยกัน
ปังมากเลยค่ะ
เข้าไปถึงแล้วก็ประทับใจเลย
ทำไมถึงมีหน้าเราบนแผนที่
ไปตอนไหนอะน่ารักมาก เมื่อเข้าไปถึงเราก็ไปดูโซนน้องสัตว์ก่อนเลย
เพราะเขามีโชว์ของน้องหนูพอดี
เป็นโชว์เล็กๆ น่ารักน่ารักนะทุกคน
ในนี้ก็จะมีน้องแมวน้องหมาน้องจิ้งจอกด้วย
ถัดมาแล้วก็จะมาเล่นเกม
ล่ารางวัลกัน
จะทุบกบหรือปาเป้าก็มาเถอะ ถึงเราจะเล่นไม่ได้แต่เราเดาของเพื่อนได้
เมื่อเล่นเสร็จแล้วก็ถึงโชว์พาเลทพอดี
ทุกคนก็คือออกมารอดูกันที่ถนน ก่อนจบเขาก็จะมีให้เราไปเต้นด้วยนะม่วนจอยมากๆเลย
เมื่อเต้นเหนื่อยแล้วเราก็มาหาอะไรกินกันจ้าบอกว่าของกินมีให้เลือกหลากหลายมาก
อยาก
จะของคาวหรือของหวานก็มีให้เลือกหลายประเทศ
ตอนแรกเราไม่ได้คาดหวังเรื่องรสชาตินะ
แต่พอกินไปแล้วอยากบอกว่าเข้มข้นมาก
ก่อนออกมาแวะเข้าห้องน้ำถึงกับสะดุด
น้ำพุอยู่กลางห้องน้ำมาแก
เราพอเข้าห้องน้ำถึงกับตะลึง
โถส้วมมีไฟ ที่เป่ามือก็มีไฟ
แถมตอนแรกมืดๆแต่พอนั่งปุ๊บก็มีวิวป้าห้องน้ำที่นี่สวยกว่าห้องนอนบ้านฉันเอง
เสร็จแล้วเราก็มาเข้าโรงละครกัน เขาห้ามนำมือถือเข้าไปเขาก็เก็บของและทุกอย่างไว้ในล็อกเกอร์
ก่อน
โชว์ประมาณ ห้าสิบ นาที ตอนแรกเราก็กลัวจะเบื่อนะ
แต่พอได้ดูจริงเท่านั้นแหละ เวลาผ่านไปไวมาก ใช้คำว่าอลังการได้พร่ำเพรื่อสุด ทุกคนคือปรบมือผิวปากกันไม่ขาดสายเลย ตื่นตาตื่นใจตลอดทั้ง ห้าสิบ นาทีของจริง
เมื่อดูโชว์เสร็จแล้วเราก็จะไปอาณาจักรเมืองไฟกันนะ แต่เดี๋ยวเราจะทำแยกอีกคลิปเพราะกลัวคลิปยาว
อยากบอกว่าอลังการไม่ไหว
ใครอยากดูเม้นกันบอกหน่อยนะ
เดินดูจบแล้วแล้วก็มาแวะเล่นเครื่องเล่นเครื่องเล่นที่นี่เหมาะสำหรับเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่ที่ไม่ชอบเครื่องเล่นหวาดเสียวนะ
กัน เราว่าเพลินมากสนุกดี
ก่อนกลับแล้วก็แวะซื้อป๊อปคอร์นซะหน่อย
กับตู้ป๊อปคอร์นที่ใหญ่ที่สุดในโลก
เราเลือกทุกรสรวมกัน
แต่โดยส่วนตัวเราชอบรสช็อกโกแลตมากที่สุด แวะเข้าห้องน้ำส่งท้าย
พอเข้าไปเท่านั้นแหละถึงกับตะลึง
นี่มันเรียกว่าห้องน้ำเหรอเนี่ย
ถึงกับหยิบกล้องมาถ่ายรูปรัวๆ แต่ละห้องนี่คือมีธีมของตัวเอง นั่งไปนั่งมาเจอไดโนเสาร์โผล่มาเฉยเลย
น่ารัก
มาที่นี่คือได้รูปเยอะมาก ถ่ายรูปได้ทุกมุม
ใครกำลังมองหากิจกรรมดีๆ หรือที่เที่ยวเจ๋งๆ จิ้มแอปเขียวที่ลิงก์ bio ได้เลยจ้า
ไปแล้ว บ๊ายบาย